วัตถุแข็งมีปริมาตร หนึ่งปริมาตรคือตัว V เนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าหก ลูกบาศก์เซนติเมตร อัตราส่วนความกว้างยาวสูงเอ้าเขาบอกกว้างยาวสูงมาแสดงว่ามันน่าจะเป็น อารมณ์ประมาณนี้ทรงลูกบาศก์เนาะไอ้ทรงสี่เหลี่ยม อัตราส่วนเป็นสองต่อสี่ต่อเจ็ดก็ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ถูกไหม สูตรปริมาตรรู้ไหม รู้ไหม สูตรว่า กว้างคูณยาวคูณสูงกว้างคูณยาวคูณสูง เท่ากับหนึ่งสองศูนย์เก้าหก สอง x สี่ x เจ็ด x สอง x คูณ สี่ x คูณ เจ็ด x ก็ไม่ต้องคูณเลขนะ ย้ายไปตัดเอาฝั่งนี้ก็กลายเป็น x กำลังสาม ย้ายสองไปตัดก่อน สอง หก สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ย้ายสี่ไปตัดอีกหารสี่หารเจ็ดอ่ะ x กำลังสามย้ายสี่ไปตัดสี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดเอาเจ็ดตัดเจ็ด สอง สิบสี่ เศษหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สี่ สิบสองอ่าถอดรากออกมา ได้หก ถูกไหม x เป็นหกแสดงว่ากล่องของเราก็จะเป็น สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง โจทย์อยากได้สั้นที่สุด สั้นที่สุดตอบสิบสองอันนี้รู้สูตรจบเลย นะครับ